สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนลค่ะ อันเฮามางานขาวดำอยู่วัดหนองแคนเนาะค่ะ บัดที่นี่ป้าก็เห็นหอระฆังเพิ่นงามใหญ่ อืมป้าก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งนำค่ะว่า เออ หอระฆังเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ นี่ค่ะ นี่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 หอระฆังเพิ่นนี่สิว่าชั้นเดียวเท่านั้นล่ะค่ะบ่แม่นสองชั้นหรอก สูง หอระฆังสูงค่ะอืมค่ะ หอระฆังบ้านหนองแคนเนาะเพี้ยโอ้ย เสาเฮ็ดจากต้นไม้เลยเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย ต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ สะออนสะออน งาม แล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปค่ะ นี่ขึ้นไป แล้วก็สิมีอิหยังระฆังบ่ระฆังระฆังเป็นไม้เนาะนี่ระฆังนี่นี่ค่ะระฆังเป็นไม้ค่ะ เนี่ยเสา โอ้ย เสาสี่ต้น สะออนสะออนค่ะ เพิ่นเอาต้นไม้ต้นหนึ่งเลยเด้อค่ะ มาเฮ็ดเสา อืม โอ้ งาม งามหลายค่ะ อืม งามค่ะ แล้วนั่นเป็นศาลาเพิ่น ศาลาเพิ่นก็งามค่ะ ศาลา น้า โทษค่ะ อัน อันนี้แม่นหยัง อันนี้เป็นศาลาหยังค่ะ
ครับศาลาครับ
ศาลา
ครับ
เพิ่นเอาไว้ประกอบพิธีหยังน้า
แล้วยามมาทำบุญทำหยังล่ะครับ
อ๋อ ขึ้นไปฟังเทศน์ฟังหยังอยู่พู้นแม่นบ่
ทำเออ ฟังเทศน์ฟังหยังอะมาจังหันจังเพลจังหันวันพระ
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นศาลา ศาลาเพิ่นค่ะ งามเดะล่ะค่ะ เนี่ย เนี่ย นี่ ศาลา อันนี้เป็นทางขึ้นค่ะ นี่ทางขึ้นก็สิมี อ่า พญานาคสองตนเนาะค่ะ อยู่ตรงราวบันไดขึ้นไปข้างเทิงก็นะคะ งามเป็นรูป อ่า นี่ นี่ สวย สวยงามค่ะ นี่ อืม งามค่ะ นี่ หลัง ข้าง ข้างเทิงนั่นเพิ่นก็เป็นรูป อ่า พ่อ นี่ พชร ภูมิพล ภูมิพลอดุลยเดช ซั้นแหล้วค่ะ เป็น อ่า ในสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงเราเนาะค่ะ นี่ นี่ งาม งามค่ะ นั่นก็เป็นรูป อ่า เทพพนมค่ะ นี่ ต่ำลงมาก็คือรูปเทพพนม อุ้ย งาม งามค่ะ งาม งามหลาย งามหลาย จนบ่รู้จักสิว่าจั่งใด อืม อยู่ อั่น ต่างจังหวัดได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดเดะค่ะเนี่ย เนี่ย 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 บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดได้ง่ายง่ายเดะค่ะ นี่ งาม ทางขึ้นมีสองทางเนาะค่ะ ทางขึ้นสองทาง อืม ทางขึ้นสองทางค่ะ
ปัจจโย อันตมัญญ
อืม
ปัจจโยเมจยปัจ
ทางขึ้นสองทาง
จโย อุปนิสยปัจจโย ปุเร ชาต
งาม
ปัจจโย
บันไดก็สิมี
ปัจจ
เป็น
ชาตปัจ
ภาพ
จโย อา
วาดตั่ว
เส ว
อ่า
ปัจจโย
นี่
กัมมปัจจโย
นี่
วิปากปัจ
ข้างเทิงเพิ่น
จโย อาหารปัจจโย
ข้างเทิงเพิ่นก็
อินทรียปัจจโย ธรรมปัจจโย
เออ
มัคคปัจจโย สัมปยุต
ข้างเทิงเพิ่นก็สิมี
ตปัจ จโย
เป็นภาพวาดคือกันค่ะ
วิ ป ยุตตปัจ
ค่ะ
จโย
นั่นตอนพระพุทธเจ้าเพิ่น
อาทิปัจ จโย
ตรัสอ่าเพิ่นเป็นประสูติ
นันทิปัจ จโย วิภัต
นะเพิ่นประสูติเนาะ
ปัจจโย
ย่างได้
อวิปตปัจจ
ย่างได้
โย
จักก้าวเจ็ดก้าวบ่ มีดอกบัวมารองรับอะ ค่ะ นี่ นี่ พระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติ ย่างได้ หนึ่ง สอง สาม ย่างได้เจ็ดก้าว มีดอกบัวรองรับ อันนี้ ตอนเพิ่น ตอนเพิ่นตรัสรู้ ตรัสรู้บ่ค่ะ นี่ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ตั่วค่ะนี่ นี่ ตรัสรู้ ใต้ต้นโพธิ์ ค่ะ อ่า แล้วก็ นี่ก็สิเป็นเพิ่นปรินิพพาน ใต้ต้นสาละ นี่ค่ะ เพิ่นปรินิพพานใต้ต้นสาละ สมัยแต่กี้น่ะ วัดเราก็สิ เว้าเรื่องราวกับ เกี่ยวกับ อ่า ประวัติของพระพุทธเจ้าจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ทุกมื้อนี้ อือ จั่งใดป้าก็บ่ บอก บอกบ่ถูก ศีลธรรม หนังสือศีลธรรมหน้าที่พลเมืองเขาก็ตัดออก เด็กน้อยเราจึง เอ่อ บ่รู้เรื่องอิหยัง บ่
ยะถาวาริวะหาปูราปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
บ่รู้จัก การกราบเบญจ เบญจาคประดิษฐ์ บ่รู้หน้าที่พลเมือง ว่าหน้าที่พลิเมืองเจ้าของสิเฮ็ดจั่งใด
อิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนติสังกปา
บ่รู้จักทุกมื้อนี้ เออ นั่นล่ะ สมัยป้าเป็นนักเรียนเดะ
จันโทมาโสยะถา
ป้าก็ต้อง เรียนนะหน้าที่พลเมือง
โชติระโส ยะถา สัพพิ
หน้าหน้าที่พลเมืองเสร็จ
ติโย วิวั
ครูก็สิสอนสอน
ชชันตุสัพ
เข้าไปเรียนในห้อง
พะโรโค
มี
วิ
ครูสิสอนกราบเบญจาคประดิษฐ์
นัส สะตุมา เท ภ
เออ
วัต
การนั่งการนั่นอิหยังจั่งใด
วันต รายโย
สอนแต่กี้
สุขี ติ
ทุกมื้อนี้บ่มีแล้วค่ะ
ฆา ยุโก ภ
เด็กน้อย
วะอภิวา
เราจึงบ่รู้อิหยัง บ่รู้จัก
ธนาสิ ลิ
รากเหง้า
ส เน
ของ
จังวุ
ตะของว่ารากเหง้าตะของเป็นมาจั่งใด
ธา ป จา ย โน จัต
นี่ล่ะค่ะ
ตา รโอ ธรรม
คนเรามัน
วัฏันติอา
เด็กน้อยทุกมื้อนี้เว้ายากเนาะ
ยุ วันโน
ค่ะ
สุขั
อือ ป้าก็อยากให้เพิ่นเอาหน้าที่พลเมืองมาเรียน แล้วก็วิชาศีลธรรม ศีลธรรมก็อยากให้เพิ่นเอากลับมาสอนคือเก่า ประชาชนของเราสิได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ นี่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  นี่ จั่งลายเทพพนมนี่ ละเมิงรู้จักบ่เด็กน้อยทุกมื้อนี้ บัดนี้คือลายหยัง ถ้าป้าจำบ่ผิดเด้ค่ะ นี่คือลายเทพพนม งามหลายงามหลาย ค่ะ นี่วัดเพิ่นเฮ็ด สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดค่ะ อืม อืม สุดยอดค่ะ ค่ะ วัดต่างจังหวัดเราได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ค่ะ เนาะ โอ้ เพิ่นจุดอันประทัดค่ะ เพิ่นสิเริ่มทำพิธีฌาปนกิจแล้ว อืม จุดประทัดค่ะ อืม ป้าก็ตกใจคือกันล่ะ <laughs> คือบ่ทันได้ตั้งตัว ตกใจอยู่คือกัน ทีนี้ตั้งตัวแล้วบ่ตกใจ รู้แล้ว ว่าเพิ่นจุดประทัด อืม อ่า ทางบ้านนอกเรา อีสานเราก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะ จุดประทัด แต่ถ้าเป็นในเมืองนั่นเขาก็บ่มีแล้วเนาะ จุดประทัด อืม ป้าก็เคยได้ไปงานศพงานหยังเขาอยู่ อยู่ อั่น กรุงเทพ เขาก็บ่ได้จุด เออ ประเพณีแต่ละหม้องมันก็สิบ่ค่อยคือกัน ค่ะ เอ๊ หอกลองเพิ่นบ่มีเนาะ อยู่นี่บ่มีหอกลอง อืม เพิ่น เพิ่น หอกลองเพิ่นบ่มี แต่ อืม เพิ่นก็สิมีน่ะ ป้าเห็นกลอง กลองสองกลอง อยู่ใต้ อืม อืม ค่ะ นี่ นี่ นี่เป็นประตูเข้าอีกด้านหนึ่งทางหน้าเด้ค่ะเนี่ย นี่ประตูเข้าทางหน้าจะงามคือกัน นี่เพิ่นก็สิมีรูป อ่า พระพุทธรูปเนาะค่ะ ปางนั่งสมาธิ อ่า เอาไว้ด้านหน้า งามค่ะ วิจิตรจินดาคือกัน งาม สวย สวยค่ะ สวยสวย อืม งาม งามค่ะ โอ้ บ้านนอกเราได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ ถือว่าสุดยอดแล้ว ได้ส่ำนี้ บ่แม่นนั่นเด้ค่ะนี่ นี่ ข้าง ข้างอันนี้เพิ่นก็สิมีไอ้นั่นเนาะ นี่ นี่ อืม นี่ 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 นี่คือรูปวาด อ่า ผนังกำแพงเนาะ แต่บัดทีนี้ เออ อันนี้ป้าก็บ่รู้ว่าเพิ่นวาดหรือจะทุกมื้อนี้เขาถ่ายแบบถ่ายรูปแล้วเอามาติดปึ๊บผนังก็บ่รู้ ฮึ เพิ่นวาดอีหลีป้าก็บ่รู้ ป้าก็บ่ได้กล้าขึ้น ขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่ง อันนี้แม่นตอนนางอิหยังมาถวายข้าวพระพุทธเจ้าหั้นเด้ค่ะ นี่ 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 พระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่ใต้ต้นโพธิ์ บัดทีนี้นางอิหยังเพิ่นมาถวายข้าวค่ะ นี่ล่ะ เพิ่นมาถวายข้าว อันนี้ อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้แล้วให้
นี่พระขับรถเก๋งเว้ย
เออ อันอิหยัง อิหยัง วัจจวัคคีทั้งห้าแม่นบ่เออ
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งเป็น อ่า พระรุ่นแรกที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเนาะ นี่ นี่ เพิ่นสอน นี่ล่ะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โอ้ย ป้าก็เรียนกายคือกันค่ะ เรียนกาย กะ นี่ นั่น นี่ล่ะค่ะ กะแต่ละวัดก็สิมีจุดดีจุดเด่น